ค่ะ ชื่อแซน ภรัณธร เชื้อสีห์รดีนะคะ ก็เป็นนักธุรกิจ dnetwork มาสักระยะหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ตำแหน่ง Blue Diamond นะคะ ก็หลายคนก็บอกว่าเป็นตำแหน่งแรกเป็นคนแรกของตำแหน่งที่สูงค่ะ ในธุรกิจ dnetwork ค่ะ มาทำธุรกิจเครือข่ายนานมากแล้วนะคะ การเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็คือการแนะนำของคุณแม่ดิฉันเองนะคะ แต่ว่าเวลาเราเข้ามาก็จะมีที่ปรึกษาค่ะ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน dnetwork เนี่ยประมาณ 2 ปีกว่าๆนะคะ ใน 2 ปีที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ปรึกษาของแซนนะคะ อาจารย์สาครสายกมลและผู้บริหารอีก 2 ท่านนะคะ อาจารย์อุทัยและอาจารย์สุหนองล่าสุดค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าแซนเข้ามาในเครือข่ายเนี่ยหลายปีแล้วนะคะ ก็ประมาณย้อนไปนะคะ 10 ปีค่ะ นี่คือ 10 ปีในธุรกิจเครือข่ายนะคะ 7 ปีแรกนะคะ แซนอยู่กับเครือข่ายตัวแรกค่ะ และอีก 2 ปีกว่าๆนะคะ อยู่กับ dnetwork ค่ะ 7 ปีแรกแซนได้ อยู่ในเครือข่ายที่บอกว่าเป็นยุคเก่าในอดีตนะคะสำเร็จไหม ก็เรียกว่าสำเร็จนะคะ แต่เป็นรายได้นะคะ ประมาณหลักแสนในแผนยุคเก่าถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมาอยู่ในแผนยุคแนวใหม่ของ dnetwork เนี่ยนะคะทำมา 2 ปีกว่าๆค่ะ สิ่งที่ได้รับนะคะก้าวกระโดดกว่า 7 ปีแรกเนี่ยหลายสิบเท่าตัวเลยค่ะ ชีวิตของแซนตอนนี้เหรอคะ ต้องบอกว่าไปได้ไกลมากนะคะ อย่างที่บอกว่า 2 ปีครึ่งใน dnetwork แตกต่างจาก7 ปีที่แล้วนะคะ 7 ปีที่แล้วได้บ้านได้รถนะคะ แต่วันนี้ 2 ปีครึ่งใน dnetwork ค่ะทำให้แซนได้เที่ยวหลายประเทศเกือบทั่วโลก รวมถึงรายได้ที่ต้องบอกว่าวันนี้การที่ คนต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนต่างจังหวัดอย่างแซนอย่างนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็มาทำธุรกิจ dnetwork นะคะ มีรายได้ทุกวันนี้นะคะ เกือบ 2 ล้านบาท ก็แล้วเราจะหารายได้แบบนี้ที่ไหนล่ะคะ และมีรถคันนึงนะคะขับต้องเป็นรถบอกว่าเป็นรถในฝันอยากได้ค่ะ แต่ก็ไม่อยากเชื่อว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ นั่นก็คือ เบนซ์ คาบริโอเลตเปิดประทุนค่ะ ราคาก็เกือบ 6 ล้าน มีเพื่อนเข้ามาถามแซนเยอะมากเลยนะคะ เหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าเพื่อนทุกคนบอกว่า เฮ้ยทำได้ยังไงวะนะคะ แซนก็บอกไปนะคะว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าที่เราทำได้อย่างนี้เพราะว่ามาเจอ dnetwork แบบที่พร้อม มาเจอผู้บริหารที่ใช่ นะคะ มาเจอสินค้าที่สุดยอดนะคะ แล้วก็มาเจอทีมงานหรือทีมเวิร์คคนที่มีความฝันแบบเดียวกันค่ะ ทุกคนเข้ามาในรูปแบบความฝันที่ตัดสินใจแล้วว่าต้องประสบความสำเร็จต้องรวยนะคะ แล้วก็เดินตามฝันแค่เข้ามาใช้ระบบของ dnetwork เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนก็มักจะพูดนะคะว่าเฮ้ย มึงเก่งนะคะ เธอเก่งแล้วก็เธออาจจะเก่งอยู่แล้ว แต่แซนบอกตรงนะคะว่าจริงๆ เก่งที่เลือกสิ่งนี้นะคะ แต่ไม่ได้เก่งในทุกๆเรื่องที่จะต้องทำเป็น ฉะนั้นแซนมองว่า ทุกคนนะคะสามารถที่จะก้าวเข้ามาทำ dnetwork แล้วก็สำเร็จอย่างแซนได้นะคะลองรู้จักดูนะคะว่า dnetwork คืออะไร คือเคยถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่าจะทำเครือข่ายหรือธุรกิจ network เนี่ยนานไหมนะคะแล้วก็จะทำไปถึงเมื่อไหร่สำเร็จขนาดไหนถึงจะพอใจนะคะแรกๆนะคะแซนก็เคยคิดนะคะว่า ตอนทำ7ปีแรกนะคะแค่บอกว่ารายได้เดือนละแสนก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะคิดว่าจะอยู่ตอนเดือนละแสนตอนแรกนะคะแต่พอเราทำมาจริงๆแล้วเราบอกว่าทำทุกอย่างมันก็ต้องเป็นค่าสถิติมันเป็นค่าของการที่จะเติบโตไปข้างหน้าแบบความฝันของตัวเองก็คิดว่าอยากได้รายได้หลักล้านนะคะพอเราได้รายได้หลักล้านแล้วเนี่ยเราเหมือนหยุดที่ตัวเองก็จริงนะคะแต่เรายังไม่หยุดกับความฝันของผู้ร่วมธุรกิจกับเราอะค่ะก็คือหยุดเมื่อไหร่อะคะก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะคะทำงานนะคะอย่างมีความสุขเหมือนหยุดอยู่แล้วนะคะแต่ก็คือยังทำงานร่วมกับทุกคนรู้สึกมันมีความสุขเราอาจจะอยากหยุดในเรื่องของการทำงานแต่เราไม่อยากหยุดที่จะมีความสุขร่วมกันกับทีมงานและก็องค์กรใช่ไหมคะแซนคงที่จะหยุดที่จะมีความสุขไม่ได้ค่ะก็คงต้องมีความสุขร่วมกันกับทีมงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่า dnetwork มอบความสุขอย่างนี้ได้ตลอดไปค่ะ มีหลายคนนะคะบอกว่าแซนเป็นฮีโร่หรือไอดอลนะคะก็อันดับแรกก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าครั้งหนึ่งนะคะตอนสมัยตอนเด็กๆนะคะแซนก็มีฮีโร่นะคะหรือว่าไอดอลในใจนะคะที่เราอยากเป็นแบบนี้อยากสำเร็จแบบนั้นนะคะและอยากเติบโตอยากทำได้เหมือนหลายๆคนนะคะวันนี้แซนก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เดินตามแบบฮีโร่หรือไอดอลของแซนฉะนั้นวันนี้ถ้าแซนได้มีโอกาสเป็นฮีโร่นะคะหรือไอดอลให้กับใครก็ตามนะคะแซนก็คิดว่านะคะอยากให้ทุกคนนะคะมองนะคะแล้วเดินตามค่ะและสำเร็จให้ได้แบบนี้นะคะแซนเชื่อว่าตัวแซนก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะคะให้กับทุกคนค่ะที่มองว่าแซนเป็นฮีโร่ค่ะและเชื่อว่าทุกคนค่ะสามารถมาเป็นฮีโร่และไอดอลให้กับคนมากมายในโลกใบนี้ค่ะมาเป็นไอดอลร่วมกันนะคะกับกลุ่ม All Best Team ค่ะ ทีนี้หลายคนถามว่าถ้าก้าวเข้ามาทำ dnetwork จะเริ่มต้นยังไงนะคะแซนว่าการเลือกก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะวันนี้คือเราเลือกบริษัทที่ใช่สินค้าที่ใช่นะคะแต่แซนก็มีสิ่งหนึ่งค่ะว่าการทำงานนะคะในรูปแบบที่ผู้ร่วมงานนะคะใช่ด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะวันนี้แซนเองนะคะก็อยู่ในกลุ่มของที่บอกว่ารวบรวมความดีเขาเรียกว่ารวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดนะคะให้มาอยู่รอบตัวเรานะคะในกลุ่มที่มีชื่อว่า All Best Team ค่ะแซนเชื่อนะคะว่าคนที่อยากทำ dnetwork ให้ประสบความสำเร็จนะคะถ้าตัดสินใจนะคะอยากสำเร็จจริงๆอยากชวนนะคะให้ลองเข้ามาคุยกับทีมงานของเรานะคะกลุ่มของ All Best Team นะคะทั่วประเทศค่ะแซนเชื่อว่าทุกคนจะได้ก้าวเข้ามาคุยกับแซนด้วยแล้วก็แซนจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะเดินทางร่วมกับทุกคนค่ะสู่ความสำเร็จร่วมกันในชีวิตของทุกคนนะคะ